มาครับ เข้ามาดูตรงกอไผ่ต้นนี้ เห็น รังหนึ่งครับไม่ใหญ่มากครับ ครับ รัง โอ้ โห นี่ครับ ก้อนน้ำหวาน เต็มครับ แต่ไม่ปิดตา มาดูชัดๆครับ นี่ครับ ก้อนน้ำหวาน ไปครับ หลังที่สาม หาต่อ กรรไกรก็มันไม่ไหวแล้วมั้งครับเนี่ย